สวัสดีครับ สวัสดี FC พ่อแม่พี่น้องนะครับ ยังไม่จบครับ มีเรื่องมาเล่านะครับ มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังเนาะ พี่น้องบางคนบางกัน ผมลงคลิปไปมันก็อาจจะบ่เด้งกับเป็นคือบอสว่านะครับ บางเทื่อมันก็เด้ง บางเทื่อมันก็บ่เด้งเนาะ ก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ พี่น้องครับ <laughs> เฮาเฮ็ดหยังบ่ได้ไหม ในสิ่งที่เราทำอะไรไม่ได้นะครับ น่าจะเป็นที่ระบบของ YouTube นะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ นะครับ บอยศิริชัยครับ ถึงต้องแชร์โพสต์ของบอสโจครับ บ่ธรรมดาเลยเด้อครับ พี่น้องครับ นะครับ มันไม่ธรรมดาเลยครับ บอสโจครับ ลาวได้โพสต์ ผู้ที่จะเนาะ ร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ แสดงบทเป็นพ่อสงกรานต์ นั่นก็คือนะครับ คุณพ่อนะครับ ปอฉลาดน้อยนะครับ ส่งเสริมศิลปินแห่งชาติ พ่อปอนี่ครับ เคยไปบ้านอีหล่าเนาะ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ ตอนที่กำลังสร้างไปอันไลฟ์เห็นบ่ ไลฟ์สดอ่ะ โอ้ย คนเบิ่งแบบหลายนะครับ ตอนนั้น แล้วก็ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ ไปเป็นบุญบารมีให้สำหรับศิลปินให้บ้านอีหล่าตอนนั้นนะครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ผมก็จำได้ โอ้โห แบบเฮฮากันมากนะครับ สำหรับตอนไลฟ์มันมื้อนั้นนะครับ บอสโจลาวจัดให้มาเป็นรับเชิญ สำหรับมื้อนั้นนะ แบบร้องกัน มีเสี่ยนนท์ มีหยังอะนะครับ มีพ่อเอก โอ้ย หลายนะครับ มื้อนั้นม่วนกันเนาะ ผมยังจำภาพนั้นได้อยู่ ติดตาอยู่นะครับ บอสโจลาวโพสต์ว่าเผยแล้ว ได้รับเกียรติจากศิลปินแห่งชาตินะครับ มาร่วมแสดงภาพยนตร์ของผมที่จะสร้างนะครับ ขอบคุณพ่อปอฉลาดน้อยนะครับ รับบทแสดงเป็นพ่อผมนะครับ วงเล็บพ่อสงกรานต์ นามวงศานะครับ แสดงร่วมกับแม่สุภาพ นามวงศานะครับ ดีใจปลื้มใจยิ่งใหญ่มากครับนะครับ ถ่ายทำเดือนพฤษภาคม ฉายทั่วประเทศนะครับ เดือนมิถุนา เอ้ย เดือนพฤศจิกานะครับ กับหนังสาวน้อยเพชรบ้านแพง ชื่อเรื่องยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่นะ อย่าเพิ่งเปิดนะครับ และส่วนนักแสดงคนอื่นบทไหนขออุบไว้ก่อน นี่คือคำที่ลาวโพสต์ พร้อมโพสต์กับรูปพ่อปอฉลาดน้อยส่งเสริมนะครับ แชร์ทันทีครับ หนึ่งในนั้นครับ ขออนุญาตยกครับ บอยศิริชัยครับ แชร์โพสต์นี้ไปที่หน้าเฟซของตัวเองนะครับ นี่ <coughs> พร้อมกับข้อความที่ว่า งานนี้ใหญ่ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม พี่โจกำลังเปิดหนังสือหน้าใหม่ให้วงการหมอลำนะครับ พ่อปอฉลาดน้อยส่งเสริมนี่ หมอลำบ่มีไผบ่ฮู้จักนะครับ คำว่าศิลปินแห่งชาติ แห่งชาติคือแห่งชาติของประเทศนะครับ ยกไว้เหนือหัวเป็นระดับครูบาอาจารย์ บรมครูเลยก็ว่าได้นะครับ นะ บอสโจลาวก็ไปคอมเมนต์เด้ คอมเมนต์ของบอยศิริชัยที่เพิ่นแชร์ไป ลาวบอกว่า ฝากแฟนๆ เบิ่งแยงแหน่เด้อ ถ่ายทำเดือนพฤษภา ฉายทั่วประเทศเดือนพฤศจิกานี้ นี่ขอกำลังใจ นี่แหละครับ เขาเอิ้นว่าสายยิงสายแยง เขาเอิ้นว่าเพื่อนพ้องน้องพี่ เพราะว่าบอยศิริชัยเนี่ย เพิ่นกะนับถือบอสโจเป็นส่ำอ้าย เป็นส่ำครู สอนโซเชียลยูทูบให้ นี่คือเพิ่นสิแชทหากันตลอด เพิ่นกะเอาข้อความมาให้พี่น้องฟังตลอดอะนะครับ เป็นความที่คุยกันตามภาษาพี่น้อง มันมากมายมากกว่าคำว่าศิลปินร่วมอาชีพเดียวกันนะครับ นี่แล้วก็ยังมาคอมเมนต์ตอบกันอีกนะครับ บอยศิริชัยว่า ใหญ่สุดแล้วพี่ ผมขนลุกนะครับ เนี่ย หลายคนหลายท่าน น้องออฟก็มาครับ น้องเบลนิพาดา ขนลุกค่ะ นี่นะครับ แล้วก็มีศรีจันทร์ วีศรีนะครับ เพิ่นก็ได้แชร์นะครับ นี่ฮะ ศรีจันทร์ วีศรีเพิ่นก็แชร์คือกันนะครับ ใส่ล่ะ เห็นฟึบอยู่หั่นนี่ เดี๋ยวเลื่อนให้เบิ่ง พร้อมกับคอมเมนต์ <coughs> แล้วก็เพจจังหวัดศรีสะเกษครับ กลุ่มครับ กลุ่มจังหวัดศรีสะเกษนะครับ คนที่อยู่ในกลุ่มน่ะ 130,000 ท่านนะครับ นี่เห็นบ่ เพิ่นบอกว่านะครับ <coughs> รอหนังประวัติความเป็นมาสาวน้อยแพง อำนวยการสร้างโดยพี่โจ ยมนินทร์ จากจิตวิญญาณผู้สืบทอดตำนานสาวน้อย ป๊าด คือเว้าดีแต่ว่า เพิ่นเว้าม่วนแฮงนะครับ ของอ้ายเพิ่นเข้าฉาย แอดมินมีเกมให้เล่นเนี่ย แจกบัตร 20 ใบ โอ้โหย นะครับ ขอปรบมือให้เลยนะครับผม เนี่ย นะครับ สำหรับแอดมินนะฮะ กลุ่มจังหวัดศรีสะเกษนะครับ สำหรับไผชนะกิจกรรมครั้งนี้ติดตามนอนเฝ้านะครับ นั่งเฝ้า ไผพลาดเสียใจนำ แอดมินมีงบส่ำนี้แล้วว่า เร็วนี้จ้า อีหล่าอุ๋งอิ๋ง สาวศรีสะเกษแสดงเป็นนางเอก คักบ่ศรีสะเกษเฮา สุดยอด นี่นะครับ โอ้โห นะครับ แอดมิน โอ้โห ศรีจันทร์เพิ่นก็แชร์นะครับ ศรีจันทร์ วีศรีไง พี่น้องครับ พูดหลายคนหลายท่านแชร์ เห็นบ่ครับ นี่แหละเขาเอิ้นว่าเพื่อนพ้องน้องพี่แน่ ศรีจันทร์ วีศรีบอกว่า <laughs> รับบทจูงควายเข้าคอก ผมจองเด้อครับ นี่ ผมจองละ ว่าซั่น เห็นบ่ครับ นะครับ เห็นบ่ ศิลปินแต่ละคนแต่ละท่านนะครับ เพิ่นเบิ่งแยงกันนะครับ กันนั่นแหละครับ มันเป็นสายยิงสายแยง มันน่าสิเป็นการเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ คือบอส คืออัน บอยศิริชัยเพิ่นว่านะครับ นี่เห็นบ่ โอ้ยปลื้มใจแหละที่สำคัญ โอ้โห กลุ่มศรีสะเกษครับ กลุ่มใหญ่ครับ ผู้อยู่ในกลุ่ม130,000ท่านนะครับ มีกิจกรรม อ้าวนะครับ โอเคพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ กะก่อนจะจบลงไปมี สำหรับมือนี้นะครับ มีลำเพลินออนไลน์เป็นกลุ่มพิเศษแล้ววะนะครับ กลุ่มจัดขึ้นใหม่ไม่ใช่กลุ่มพิเศษหรอกจัดขึ้นใหม่นะครับ3 มือนะครับ333 บาท16ไอ้15 16 17มือนี้นะครับเริ่มมือนี้3มือ3 3 3 3วันเต็มเข้ากลุ่มได้เลยนะครับเป็นกลุ่มที่จัดใหม่กลุ่มใหม่กลุ่มใหม่12 13 14ละ15 16 17ไง3มือนะครับมือนี้ทักไปได้สาวน้อยแฟนเพจคือเก่า นะครับ มีพี่น้อง <laughs> ผมมีอันนึงแถมนะครับปู่มหามุนีอริยบทนะครับเขาไปคอมเมนต์พร้อมโอ้โห เอาแล้ว เอาแล้วครับพี่น้องครับ รวมดาวแน่นอนสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ เศร้าคือต้องเสียน้ำตาครับนะครับหัวเราะต้องขากรรไกรค้างเอาเลยครับชื่อหนังเรื่องหยังถ้าฟังดีๆจากบอสโจนะครับที่แน่ๆ มีทุกอารมณ์ แต่ละอารมณ์ต้องเข้าให้ถึง ขำเป็นขำนะครับ เศร้าเป็นเศร้าเศร้านี่คือต้องเสียน้ำตากันเลยทีเดียวนะครับโอเคพี่น้องครับขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับและก็อย่าลืมผลงานเพลงที่แม่มณีวันนะครับวันที่18ครับเมื่อยคักบักเมียเขาทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดพบพ้อกันในคลิปใหม่กันพี่น้องครับสวัสดีครับโอ้โหแค่นี้ก็เต็มเต็มแล้วครับ